ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็กลับมา ถ่ายคลิปโดรนของเราเหมือนเดิมนะครับ วันนี้แต่ว่าวันนี้เราจะมา ทดสอบฟังก์ชันการบินไกล1กิโลนะครับ ว่ามันจะบินได้จริงไหมครับ แล้วก็โดรนของเราก็เตรียมพร้อมที่จะบินแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ ระยะไกลเป็น0นะครับ คือตัวเลข D นะครับ D ที่มันเป็น0นะครับ แล้วก็ตัว H ก็คือความสูงนะครับ ความสูงก็ประมาณ2เมตรนะครับ ตอนนี้ แต่คือวันนี้เราจะมาทดสอบแค่ระยะการบินไกลนะครับ คือเลขตัว D นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กับโดรนของเรานะครับ ว่ามันจะบินได้ ไกลเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่าครับ ว่าบินได้ไกลประมาณ1กิโลนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการทดสอบเลยนะครับ การบินไกล1กิโลว่ามันจะบินได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเลยนะครับ นี่นะครับ โดยการเช็คจาก ตัวเลขจากรีโมทนะครับ ว่ามันจะบินได้ไกลจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ตัวเลข ตัวที่เป็นเลข D นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่0นะครับ คือระยะไกลจากรีโมทแค่0นะครับ แล้วก็ตัว H นี่ก็คือคำอันสูงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเนี่ยโดรนเราก็จะพร้อมแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้หลานเป็นคนถือรีโมทให้ ยื่นออกมาข้างหน้าอีก ยื่นไปอีก นี่นะครับ เราก็จะทำการดันขึ้นนิดนึงนะครับ ชึบ ก็ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่คือในนี้ก็ ตอนนี้สูงประมาณ7เมตรนะครับ ความสูงก็คือ H ก็7เมตรนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความสูง เราจะให้มันบินไปนะครับ เดี๋ยวจะให้หลานโยกไปเรื่อยๆนะครับ โยกอันนี้นะ โยกไปข้างหน้าเรื่อยๆโยก ไปแล้วครับ รอดูตัวเลขนะครับ ตัว D นะครับ ตัว D มันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นู่นโดรนของเราก็ไปไกลแล้วนะครับ
โอ้โหโคตรไกล
ดันไป ยื่นไปอีก มันจะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ตัวเลขก็ไปเรื่อยๆนะครับ50เมตรไป
เออวัวไก่วัวกลัว
ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
<laughs>
นะครับนี่
วัววิ่งหนีหมดเลย
ความนิ่งความอะไรก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังทดสอบนะครับตอนนี้ก็130 เมตรแล้วนะครับที่มันขึ้นในหน้าจอนะครับใน GPS ของเรามันก็ได้ประมาณ130 เมตรแล้วนะครับ
ไกลมาก
190 เมตร200 เมตรแล้วนะครับมันก็อยู่ประมาณ 1,000 เมตรนะครับว่าภาพมันจะตัดหรือเปล่าภาพหน้าจอที่เราเห็นเนี้ยมันจะตัดหรือเปล่านะครับ ถ้าภาพตัดเมื่อไหร่ระยะได้แค่ไหนเราก็จะเอามันกลับเลยนะครับเพราะว่ากลัวการว่ามันหล่นหายนะครับ จะให้ดูหน้าจอนะครับตอนนี้ก็ประมาณ นี่นะครับ นี่300 350ตอนนี้ก็ประมาณ310โดรนก็อยู่ในระยะที่เห็นเล็กเล็กมากเลยนะครับตอนนี้400 400แล้วนะครับนี่
โอ้ไกลมาก
ดูตัวเลขก็คือ400แล้วนะครับ แล้วก็มันมีต้นไม้ด้วยเราก็จะดันขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับให้มันสูงพ้นระยะต้นไม้นะครับ เพราะว่าถ้าชนนี่คือเจ๊งเลยนะครับนี่ ตอนนี้ความสูง14 เมตรนะครับ จากพื้นดิน แต่ว่ามองด้วยสายตาก็ยังพอเห็นอยู่นะครับเล็กมากนิดเดียวมากเลยนะครับ500 เมตรแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเลขขึ้น500 เมตร600 เมตรแล้วครับ600 เมตรก็คือภาพยังไม่ตัดนะครับ นะครับ ดันไว้ นี่นะครับ
โอ้ มองเกือบไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็นแล้วนะครับมองไม่เห็นตัวโดรนแล้วนะครับ
ไง
ตอนนี้ก็700 เมตรแล้วนะครับ
มันจะชนต้นไม้
ไม่ชนมันสูงอยู่ ให้หลานเป็นคนดันไว้นะครับนี่นะคือช่วยกันจับนะครับ
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเลย ตัวเลขได้นิ่งไปแล้วนะครับตัวอยู่ที่712นะครับ นี่นะครับ
โอ้มองไม่เห็น
ภาพก็นิ่งไปแล้วครับตั้งปล่อยมือตั้ง นะครับ แล้วบอกว่า control off นะครับ เนี่ย มันเป็น730นะครับ ได้ ดันไปอีกนี่มันได้อยู่เมื่อกี้เลขมันขึ้นอยู่นะครับช้าๆค่อยๆดัน790 740นี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ760แล้ว
คือโคตรเงียบเลย
นะปล่อยก่อนนะครับปล่อยก่อนนะครับ
โดนกลับมา
อยู่ที่780 เมตรนะครับตอนนี้ ห่างจากเรา780 เมตรตามมาถือก่อนแป๊บนึง นี่นะครับก็ยังพอเห็นอยู่ไกลลิบเลยนะครับ ดันไปค่อยๆดันช้าๆ784 เมตรนะครับ
โอ้โคตรไกล
ปล่อย700 โอ้ไม่ได้แล้วนะครับ มันบินกลับมาแล้วครับ นี่มันขึ้นเตือนว่าจะบินกลับแล้วครับ ถือ ให้หลานถือให้นะครับนี่ ได้ประมาณ785นะครับเราก็จะสั่งให้มันกลับมาเลยนะครับ สั่งมาแล้ว นะครับ
ไหนวะ เฮ้ยหาย เฮ้ยไม่เห็นเลย
โอ้ตอนนี้ภาพได้ตัดแล้วครับภาพได้ตัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ภาพหน้าจอตัดไปแล้วนะครับคือหยุดนิ่งไปแล้วนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ดูนะครับ
ตกหายเนี่ย
ดูนะครับนี่ แต่เราได้สั่งมันกลับมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะมาถึงหรือเปล่านะครับ
ถ้าไม่ถึงคือได้วิ่งไปเอา
ถ้าไม่ถึงก็ไปหาไม่เจอนะครับ
โอ้ตอนนี้ไม่เห็นเลย แถมวัวน้อยวิ่งหนีไปไหนแล้วไม่รู้
นะครับ ถือก่อนตังถื
ไม่เห็น
อรีโมทนะเจนจะ สั่งให้มันกลับมานะครับ
เฮ้ยไม่กลับอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้สั่งให้มันกลับคืนมาแล้วนะครับแต่คือว่ายังไม่เห็นมันกลับมาเลยนะครับ นี่
ยังไม่เห็นวี่แววเลย
เพราะปกติมันจะมาเร็วอยู่นะครับ
อันนี้คือไม่ขยับเลยนะ
ภาพมันตัดไปแล้วนะครับ นะครับไม่เห็นกลับมาเลยนะครับ
เอ้ยหายเนี่ย
ล่าสุดนะครับโดรนไม่บินกลับมานะครับ แถมยังจอค้างอีกนะครับ
โดนหาย
ก็เลยต้องออกมาตามหา
โดน
สวยแล้วครับ น่าจะตกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรื่อง
สวยแล้วสัญญาณมันไปไม่ถึงนะครับตอนอยู่ที่780 780นิดๆนะครับ แล้วก็ภาพมันก็ค้างไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราสั่งให้มันกลับตอนแบตใกล้จะหมดนะครับแต่ว่ามันไม่ยอมกลับมานะครับ
แบตเตอรี่มันน้อยหรือเปล่า
เพราะว่าปกติถ้าแบตเตอรี่น้อยมันจะกลับมาเองเลยนะครับ
ไปไปดู
ไปทางไหน วัวใคร
วัวเรา
มาทางนี้ เร็วๆ นี่นะครับ แล้วก็เกิดซวยแล้วครับตอนนี้ ซวยแล้วครับ เครื่องน่าจะตกลงแล้วนะครับตรงต้นไม้นั่นนะครับตรงที่ภาพมันค้างนะครับ นี่นะครับได้ก็ออกมาตามหาครับ นี่นะครับภาพมันก็ยังค้างอยู่เลยนะครับ
วัวเดินตามนะ
ไม่ตาม นี่นะครับภาพที่มันส่งมาล่าสุดนะครับ มันอยู่ตรงปลายไม้นะครับ ตายแล้ว
จะเดินให้ไปถึงนู่นเลยเหรอ
นี่นะครับมันอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ มันถ่ายได้ตรงปลายไม้ตรงแถวนี้นะครับ จะหาเจอหรือเปล่านะครับตอนนี้ คือเรื่องใหญ่แล้วครับ แสดงว่าฟังก์ชันบินไกล1 กิโลไม่ถึงนะครับ สัญญาณมันรับ สัญญาณมันรับไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องมันก็น่าจะ หยุดการทำงานไปเลยนะครับแล้วก็มันไม่ยอมบินกลับคืนด้วยนะครับตอนนี้
หมาโคตรไกลเลย
มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ คือต้องมาตามหาครับ ถ้าตกลงน้ำก็คือจบกันเลยนะครับ
ถ้าตกลงน้ำมันเป็นไรไหม
พัง ตกลงน้ำก็พัง
โอ้โหเจอ
มาทางนี้ มันมี นี่นะครับมันมีอันนี้บอกดูครับว่า ตัวเครื่องมันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ ไอตัวลูกศรนี่มันวิ่งนะครับ ว่าอยู่ตรงซ้าย เราต้องไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ตอนนี้คือ หาไม่เจอนะครับ ตอนนี้คือเราหาไม่เจอ แถมมี คลองน้ำด้วยนะครับแถวนี้ แถวนี้มีคลองน้ำด้วยนะครับ
โดนหาย
<laughs> ก็บินมาแบบ จากที่เราอยู่นะครับ
มาไกลมากเลย
แต่ถ้าปกติถ้าเรากดสั่งกลับคืนมันก็จะบินกลับมาเองเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ยอมกลับมา แล้วเราก็ลืมบันทึกภาพด้วยนะครับ น่าจะข้ามมาแถวฝั่งนี้แหละครับ ตามลูกศรนี้นะครับมันให้เราเดินไปนะครับ จะเจอหรือเปล่าครับ น่าจะเป็น เฮ้ย รู้สึกว่ามีภาพกลับคืนมา มันตก นะครับภาพมันคืนมาแล้ว
ไหนนาที
นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว
โอ้
โอ้หงายท้องเลย
โคตรเปื้อน
ไหน หงายท้องเลยครับ นะจับมันขึ้นมาสิ
โอ้ เครื่องโคตรร้อน
จริงไหม
โอ้
นี่นะครับโชคดีนะครับที่เจอนะครับ โอ้โหเกือบซวยแล้ว
เกือบได้ซื้อโดรนใหม่แล้ว
งั้นก็จะขอสรุป คลิปนี้นะครับจะขอสรุปคลิปนี้ไปเลยนะครับ ว่าการบินไกล 1,000 เมตรหรือว่า1 กิโลนะครับไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จแล้วก็อาจจะทำให้เราสูญเสีย เครื่องโดรนของเราเลยนะครับไม่สนับสนุนให้ทำตามสำหรับคลิปนี้นะครับ เราทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
นึกว่าจะได้เดินไปถึงนู่น
โอ้โชคดีมากที่ไม่หล่นลงน้ำนะครับเพราะว่าคลองก็อยู่ด้านข้างเลยพอดีนะครับ โชคดีอย่างมากเลยนะครับ นะครับ
โอ้โห เดินไปนู่น
โอ้โชคดีมากครับดีใจมากครับนึกว่าจะได้เสียโดรนไปแล้วนะครับ
เดินไปนู่นตกเลย
แต่เดี๋ยวเราต้องกลับไปเช็คนะครับ ว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันแบตก็หมดแล้วนะครับ นี่นะครับแบตนี่มันขึ้นสถานะแบตหมดแล้วนะครับ
โหกล้องก็ร้อน
กล้องก็ร้อนนะครับ สำหรับ คนที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะคะฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องของเราก็เป็นช่องเล็ก ๆนะครับ ก็จะทำช่องต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โดรนของเราไม่หายนะครับ ตกใจมากเลยนะครับ อุตส่าห์เดินมาตั้งไกลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเราไปกับนี่นะครับ
นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้
ไปกับหลานบ๊ายบาย